อันเฮาเลยหมดแปดหมดเงี้ยกว่าจะนั้นค่ะนะเพราะว่าเขาอะไรขึ้นในเอามาขึ้นได้ค่ะเนาะ นะครับ ไว้สิเฮาหมดแปดอย่างไหนมันตีกว่าอยู่ดีนะคะเนาะเฮาเดี๋ยวมาเต็กด้วยค่ะนะ นะครับเอาน้องสกดเต็กเข้ามาที่เพจเพจพวกกันขนาดเนาะ มันเหมือนกันไหมคะเนาะ นะครับเต็กเขาที่ตุ่มสามตุ่มนี่ค่ะเนาะ เต็กเขากะมือเต็กเข้ามายาวมันตีมีเนี่ยค่ะที่เป็นหางเตือกหางทางนี่ค่ะนะเต็กเขาเนี่ย เต็กเขากะ ไปเอาก็เต็กเขากะตีหางปุ้งค่ะเนาะเต็กเขาตีเนี่ย นี่ค่ะนะอันเฮาได้หมดแปดหมดเนี่ยก็จะนั้นมันไปหายกำเดียวค่ะเนาะเพราะว่ามันไปเลยหนึ่งเดือนค่ะนะเฮาหมดแปดมันไหนไหนเพราะว่ามันไปเลยสามสิบวันไปได้หนึ่งเดือนเนี่ยมันไปหายขนาดเนาะมันไปหายค่ะเพราะว่าเฮาไปมาหมดแปดที่ในทางกำหนึ่งค่ะนะเพราะว่าเขาจอมมาหมดแปดที่ในไหนมันก็ตีหายกับกำเดียวค่ะเนาะเพราะว่าเขาจอมมาหมดแปดที่ในไหน มันตีไรไปทางสามสิบวันค่ะ กูว่าเขาอะไรขึ้นนั่นขนาดเนาะมันปกเขาเลยหมดหญ้าห้าเนี่ยจะไหนขนาดมันตีมาอยู่ไว้ตีในก่อนค่ะเนาะไปหายกันดังไหนค่ะนะจะมันเหลือไว้หลายวันหลายวันนี่ก็มันหนีค่ะเนาะ นะครับอันนี้ก็เหลือสามวันค่ะนะเหลือสามวันอันนี้สิบแปดวันค่ะเนาะอันนี้สามสิบหกวันค่ะในเหลือเหลืออยู่สองวันเหลือหนึ่งวันจานเหลืออีในมันตีเป็นสีแดงค่ะเนาะนะครับ จานเหลือนำแต่ มันก็ติเป็นสีสีดำอยู่ค่ะเนาะนะครับเหลืออีกเจ็ดวันค่ะเนาะจานนี้ เพราะว่าป่นเจ็ดวันนั้นก็มันติก็ดีหายก็ ไว้สีป่นป่นเจ็ดวันอย่างนี้มันตีหายกว่าไว้มันขนาดเนาะ ปึกแตกมัน อันไหนค่ะเนาะเพราะว่าคำหมดแปดนะครับมันเหลือไว้อยู่ นะครับเนาะมันเหลือไว้เช้ากับวันค่ะค่า ค่าเดือนหมดแปดมันกันขนาดเนาะค่าเฮ็ดในตัวอย่างมือแตกมัน เพราะว่าใครมันหายกับเมื่อในกำเนิดนี่ก็เต็กเขาดีนะครับเต็กเขาดีตุ่มทำตุ่ม เต็กแค่ไหนกำเนิดก็มาเต็กตีสีแดงครับ เต็กแค่ไหนไปก็เต็กตีสีดำนั่นกำหนึ่ง นะครับมีเอาค่ะเนาะเช้ากับวันมันก็มีเอาค่ะนะล็อกไล่หมดแปดมันได้เฮ็ดนี่ค่ะเนาะกำเนิดขึ้นมาเฮ็ดนี่มันจะหนังเพราะว่าเขาอะไรขึ้นค่ะ เขาตั้งใจหมดอันนั้นก็ตั้งใจหมดอยู่เขาซ้ำอะไรขึ้นเลยค่ะนะ เต็กเขาที่สามตุ่มสามตุ่มเหมือนกันค่ะเนาะ เต็กเขาก็ ไปเอาก็เต็กเต็กในกลางค่ะเต็กในกลาง เต็กแค่ไหน โปรเต็กตีสีดำทางกำก็บอกว่าโพดอันไหนค่ะเนาะอันเป็นอันหมดแปดไหนมันดีขึ้นกว่าอยู่ขึ้นที่เก่ามันค่ะเนาะ มันอยู่ที่ไหนเนี่ยก็มันก็ดีขึ้นกว่าอยู่ที่นั่นค่ะเนาะ บอกว่าเขาเอาขึ้นเลยค่ะเพราะว่าเต็กตีสีดำนี่ก็อันนี้คำเอาขึ้นค่ะเนาะเขาก็เต็กค่ะนะ แต่ร่างเหนือได้มันบอกว่าพอใครตัวขึ้นนั่นขนาดเนาะพอใครเต็กเขาตัวนี่ก็เต็กเขากันนะเพราะว่ามันใครตัวนี่ก็เต็กขนาดเนาะอันนี้ซ้ำเอาขึ้นค่ะอันนี้ซ้ำหมดแปดนี่ค่ะเนาะ เอาค่ะนี่ก็จะเป็นดอกไล่ หมดแปดเลยเอาขึ้นอันเฮาเลยหมดงานนี่ค่ะเนาะตีในเพจ อันนั้นก็ตีในเพจพวกส่วนตัวค่ะเนาะเหมือนนั้นไม่ค่ะไล่มันค่ะเนาะ